สวัสดีครับ สวัสดีครับฝั่งนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ร่วมนะครับบันทึกภาพประวัติศาสตร์ในการเล่นคลื่นมนุษย์สุดมิตรภาพเพราะฉะนั้นพี่น้องที่อยู่ฝั่ง กับการเล่นคลื่นมนุษย์ไร้แอลกอฮอล์ที่นะครับยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นคลื่นมนุษย์สุดมิตรภาพนะครับตอนนี้เพราะฉะนั้นนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมบันทึกภาพไร้แอลกอฮอล์ไปด้วยกันนะครับพี่น้องฝั่งถนนหน้าเมืองขยับเข้ามาครับซึ่งภาพต่างๆเหล่านี้นะครับสำนักข่าวทุกช่องได้นำไปออกสื่อต่างๆเป็นความภูมิใจของเราชาวจังหวัดขอนแก่นและชาวเทศบาลนครขอนแก่นหน่อยมีของแจกด้วยของแจกเราทำหน้าที่แจกได้เลยครับท่านอาจจะเดินมาเหนื่อยฝั่งนี้ขยับเข้ามาใกล้ๆครับครับรวมทั้งพี่น้องทั่วไทยและนักท่องเที่ยวที่มาเยือนนะเทศบาลนครขอนแก่นและชาวจังหวัดขอนแก่นของเรานะครับในงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสานเทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวประจำปี 2561 ซักซ้อมทำได้ดีมากๆแต่วันนี้เราต้องดียิ่งกว่าเมื่อวานนะครับเห็นหน้าหลายท่านแล้วรู้สึกยินดีและชื่นใจเป็นอย่างยิ่งขอต้อนรับของพวกเราเพื่อร่วมบันทึกประวัติศาสตร์หน้านี้ไปด้วยกันครับและขอขอบคุณไปยังสื่อมวลชนทุกแขนงที่ถ่ายทำข่าวรวมทั้งภาพกิจกรรมต่างๆนะครับจะได้ออกไปทั่วโลกเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะทุกเวทีที่ช่วงนี้งดใช้เสียงอยากเห็นมือข้างหลังจังเลยชูมือหน่อยค่ะ
ฝั่งนี้ด้วยฝั่งมิตรภาพด้วย
เส้นจากเวทีกลางนะคะฝั่งด้านนี้ชูมือสองมือเลยค่ะ สวยที่สุดเลยค่ะ
อันนี้ฝั่งถนนหน้าเมืองสวยมากแล้วฝั่งมิตรภาพนะครับชูมือหน่อย
ค่ะ
ว้าวสุดยอดมากๆเลยฝั่งมิตรภาพนี้คืนที่สองเราจะต้องนะครับยิ่งใหญ่กว่าเมื่อคืนนะครับซึ่งพวกเราจะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งด้วยกันนะครับบันทึกภาพไปด้วยกันที่สำคัญกลับไปบ้านนะครับดูข่าวพรุ่งนี้เช้าข่าวขอนแก่นของทุกช่องเลยนะครับร่วมสนุกด้วยกันและในโอกาสนี้นะครับกับผมให้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านพีรศักดิ์
ค่ะ
ทีฆายุพันธ์นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นครับเสียงปรบมือต้อนรับ
สวัสดีครับ
ค่ะและขออนุญาตรองผู้ว่าราชการจังหวัดข อนแก่นค่ะพร้อมท่านนวลนฤมลพิรุณสารรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ท่านผู้ชม
และขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารของทางเทศบาลนครขอนแก่นขึ้นบนเวทีครับเพราะบนเวทีแห่งนี้เราก็จะเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าไม่งั้นจะไม่ต่อกันนะครับมันจะไม่ต่อไปถึงมิตรภาพ
ใช่ค่ะ ทีนี้เราจะเป็นคลื่นมนุษย์สุดมิตรภาพด้วยกันนะคะ
จะเป็นการร่วม
นะครับตั้งแต่ทุกเวทีงดใช้เสียงนะครับเราจะได้ยินเสียงจากเวทีกลางแห่งนี้ที่เดียวนะครับเป็นจุด center ในการร่วมเล่นคลื่นมนุษย์ในครั้งนี้ครับ
ครับ ให้คิวแล้วใช่ไหมครับ
เชิญครับผม
สวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่ง
คุณลิซ่าพระกมลนะฮะ
หน้าเวที ยกไหนยกมือขึ้นหน่อย หลังเวทีมองเห็นมือไหม มองเห็นมือหน้าเวทีไหม ไม่เห็นไม่เห็นไม่เป็นไรดูจอครับ หน้าเวที S เวทีของ S ครับ โอเคเวทีไววาอยู่ไหมครับ สนุกขอต้อนรับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ โอเคเอาทั้งหมดยืนแถวกระดานเตรียม เราจะซ้อมคลื่นมนุษย์หนึ่งรอบก่อนวิธีการผมจะนับ5 ถึง 1แล้วทั้งสายทั้งหน้าเวทีและหลังเวทีจะค่อยๆนั่งลง พอบอกนั่งลงเสร็จผมนับ5 ถึง 1หน้าเวที ตรงนั้นคือหลังเวทีนะ พอผมนับ5 ถึง 1หน้าเวทีจะกระโดด หน้าเวทีจะกระโดดหลังเวทีรอดูก่อนพอหน้าเวทีพอมาถึงหน้าเวทีหลังเวทีที่นั่งรออยู่แล้วจะกระโดด พอหลังเวทีกระโดดแล้วนั่งกระโดดเวทีโมโน บอกแล้วว่าอย่าขโมยซีนผม สมาธิแตก โอเค เอาฟังนะครับหลังพอหน้าเวทีส่งคลื่นมาได้ไหมครับผมจะต้องวิ่งไปวิ่งมา เพราะไม่มีใครมองผมเลย ทั้งหมดเตรียมเราจะซ้อมคลื่นมนุษย์